ในสัปดาห์นี้เราวิเคราะห์ว่าราคาทองคำน่าจะเคลื่อนตัวในลักษณะ sideway
อือฮึ
อาจจะเป็น sideway down ในช่วงสองวันนี้นะครับ เนื่องจากภาวะ Gold Future ในตลาดโคเม็กกำลังจะหมดอายุใน
ครับ
วันพุธนี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่เราเชื่อว่าตอนนี้ไม่มีปัจจัยใหม่ๆที่จะมาชักนำให้
อืม ครับ
ราคาเหวี่ยงขึ้นหรือเหวี่ยงลงนะครับ นอกจากข่าวเรื่องเฟดซึ่งรายวันเนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่แน่นอนนะฮะเอาเชื่อตรงนี้ไม่ได้ คราวนี้ในหลักการวิเคราะห์เนี่ยมองว่าถ้าราคาทองคำ
อา
ในสัปดาห์นี้เนี่ยไม่หลุดระดับ สี่พัน ลงมาเนี่ยเรายังเชื่อว่าทรงโดยภาพรวมในระยะยาวยังเป็นขาขึ้นอยู่
อือฮึ
คราวนี้สำหรับนักลงทุนทั่วไปในตลาด Gold Future หรือนักลงทุนเก็งกำไรระยะสั้นที่ใช้มาจิ้นเนี่ย
ครับ
ตอนช่วงนี้เนี่ยเราย้ำว่าจำเป็นที่จะต้องบริหารความเสี่ยงให้ดี
ครับ
อาจจะต้องลดพอร์ตหรือไม่เพิ่มพอร์ตนะครับขึ้นกับความเสี่ยงที่ท่านมีอยู่นะครับเพราะว่า
อือฮึ อืม ครับ
ในสภาวะตรงนี้ต้องบอกว่ามีความไม่แน่นอนในเนื้อข่าว แล้วก็ทำให้ ราคาค่อนข้างไม่แน่นอนสูงเช่นเดียวกันครับ
ถ้าถ้าอย่างนี้ดูดูดูประเมินแล้วเนี่ยหากคิดเป็นเงินบาทไทยเนี่ยโอกาสที่ทองคำจะหลุดจะหลุดหกหมื่นบาทเนี่ยครับเป็นทองคำแท่งเนี่ยมัน น่าน่าจะค่อนข้างต่ำเลยใช่ไหม
น่าจะยากน่าจะยาก
น่าจะยาก
แต่ว่าก็อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าถ้าราคามันหลุดระดับ หกหมื่น ลงมาเนี่ย ภาพรวมจะทำให้ทรงเนี่ยค่อนข้างเสียไปนะฮะในทิศทางขาลง
อืมครับ อืม
ต่อเนื่อง แต่ว่าถ้าสามารถยืนบริเวณ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หกหมื่นสองพันห้าร้อย ได้เนี่ย
ครับ
เชื่อว่าราคาทองคำจะสามารถค่อยๆกลับขึ้นมาในไฮเดิมได้ไม่ยากนักครับ
มาดูทองคำกันบ้างฮะหลังจากที่เมื่อวันศุกร์ก็ดูเหมือนราคาทองคำก็ปรับตัวขึ้นมาได้บ้างแล้วก็แน่นอนแหละครับว่าไทม์ไลน์สำคัญที่จะเกิดขึ้นธันวาคมหรือก็คือเรื่องของเฟดนะครับเอก็เอตอนนี้เนี่ยทองตลาดทองคำเนี่ยเขามองเรื่อง เฟดอย่างไรบ้างแล้วก็แน่นอนจะมีผลต่อทองคำในช่วงส่งท้ายปีนี้อย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปกันที่นายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิรินะครับประธานกลุ่มบริษัท MTS Gold แม่ทองสุขนะครับสวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ฟังครับ
ครับสวัสดีครับแหมคุณหมอฮะดูเมื่อวันศุกร์ก็ดูเหมือนราคาทองคำก็อาจจะกระเตื้องขึ้นมาได้บ้าง ส่วนหนึ่งนะครับก็หลายคนก็คาดการณ์ว่าเอ๊ะเฟดเนี่ยตกลงเนี่ยในช่วงของธันวาคมเนี่ยตลาดทองคำมองขึ้นหรือว่าเออมองลงหรือว่าคงครับในแง่ของทองคำครับ
เออตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นช่วงที่ตลาด ให้น้ำหนักเนี่ยห้าสิบห้าสิบระหว่าง
อืม
การขึ้นกับการลงนะครับ เพราะว่า
ครับ
ความไม่แน่นอนของเนื้อข่าวที่เข้ามาเกี่ยวกับตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างเยอะ
อืม อืม
ทำให้ความไม่แน่นอนในการตัดสินใจของเฟดก็มีตามไปด้วยนะครับ เพราะว่า
ครับ
เฟดเองก็ย้ำว่าตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยที่ออกมาถ้ามันไม่ครบเนี่ยเขาก็ไม่กล้าตัดสินใจ สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้ก็คือตัวเลขการจ้างงานเนี่ย
อืม
มันอัตราการว่างงานสูงขึ้น
อืม
แต่อัตราการจ้างงานที่สูงขึ้นเนี่ย
อืม อืม
เราพบว่าที่ government ออกมา revise ตัวเลขเนี่ย คนได้งานทำใน unemployed เอ่อในใน non farm payroll ในเดือนกันยายนกลับสูงขึ้น
อืม
สูงขึ้นกว่าเดิมต้อง สามสี่ เท่าเนี่ยนะฮะ
ครับอืม
จากบริเวณ สองหมื่น มาที่แสนเศษ ซึ่งตัวเลขตรงนี้มันค่อนข้างค่อนข้างไม่แน่นอนมากเลย
อืมอืม
และที่บอกอย่างนี้เพราะว่าตัวเลขทางภาคเอกชนออกมาต่ำแต่พาตัวเลขรัฐบาลเนี่ยเดี๋ยว
ครับอืม
revise แล้วออกมาสูง
อืม
revise อีกทีก็ออกมาต่ำก็เลยไม่แน่นอน
อืม
แล้วก็ตอนหลังออกมาพูดว่าตัวเลขจริงๆที่จะออกในเดือนของตุลากับพฤศจิกาเนี่ย
อ๋อ
อาจจะสามารถออกได้หลังจากการประชุมของเฟดแล้วคือ สิบหก ธันวาคม
อ่า
ตรงนี้ก็เลยสร้างความผันผวนไม่แน่นอนให้กับ
ครับ
นักวิเคราะห์ทั้งหมดเลยนะครับที่มองว่าเอ๊ะเดี๋ยวเฟดก็จะลดเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะไม่ลดอะไรทำนองนี้นะครับสองอันขัดแย้งกันก็ให้น้ำหนักครึ่งๆกันแล้วกันนะครับ
อืม ครับ อืมครับ
ตอนนี้ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าทำให้ในสัปดาห์นี้เราวิเคราะห์ว่าราคาทองคำน่าจะเคลื่อนตัวในลักษณะ
ครับ
sideway
อืม
อาจจะเป็น sideway down ในช่วงสองวันนี้นะครับเนื่องจากภาวะ Gold Future ในตลาดโคเม็กกำลังจะหมดอายุใน
ครับ
วันพุธนี้นะครับดังนั้นตรงนี้ก็เป็นประเด็นที่เราเชื่อว่าตอนนี้ไม่มีปัจจัยใหม่ๆที่จะมาชักนำให้
อืม ครับ
ราคาเหวี่ยงขึ้นหรือเหวี่ยงลงนะครับนอกจากข่าวเรื่องเฟดซึ่งรายวันเนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายไม่แน่นอนนะฮะเอาเชื่อตรงนี้ไม่ได้คราวนี้ในหลักการวิเคราะห์เนี่ยมองว่าถ้าราคาทองคำ
อืมอืม อ่า
ในสัปดาห์นี้เนี่ยไม่หลุดระดับ สี่พัน ลงมาเนี่ยเรายังเชื่อว่าทรงโดยภาพรวมในระยะยาวยังเป็นขาขึ้นอยู่
อืม
ตอนนี้สำหรับนักลงทุนทั่วไปในตลาด Gold Future หรือนักลงทุนเก็งกำไรระยะสั้นที่ใช้มาจิ้นเนี่ย
ครับ
ตอนช่วงนี้เนี่ยเราย้ำว่าจำเป็นที่จะต้องบริหารความเสี่ยงให้ดี
ครับ
อาจจะต้องลดพอร์ตหรือไม่เพิ่มพอร์ตนะครับขึ้นกับความเสี่ยงที่ท่านมีอยู่นะครับเพราะว่า
อืม อืม ครับ
ในสภาวะตรงนี้ต้องบอกว่ามีความไม่แน่นอนในเนื้อข่าวแล้วก็ทำให้ราคาค่อนข้างไม่แน่นอนสูงเช่นเดียวกันครับ
อืมนะครับครับ
ครับผม ครับครับ
ครับเอ๊ะคุณหมอครับถ้าดูในแง่ของเอ่อทองคำและอันนี้ในอันนี้สายเก็งกำไรนะครับคุณหมอว่าเอ่อก่อนหน้านี้มันก็จะมีเรื่องของเปรียบเทียบกันระหว่างเอ่อทองคำที่เป็นสกุลดอลลาร์กับเอ่อทองคำที่เป็นสกุลบาทตัวนี้จะมีความแตกต่างกันไหมในเชิงของการเอ่อเก็งกำไรเนี่ยเหมาะกับสกุลบาทไหมหรือว่าตัวนะ
ในการเก็งกำไรเนี่ยถ้าเราเก็งกำไรในรูปของค่าดอลลาร์เองเนี่ย
ครับ
แรงเหวี่ยงมันจะไปตรงไปตรงมาโดยไม่ต้องมีค่าเงินบาทมา subsidize นะครับ
อืมครับ
แต่ถ้าเราเก็งกำไรในรูปของค่าเงินบาทเนี่ย
อือฮึ
แรงเหวี่ยงจะน้อยกว่าความเสี่ยงจะน้อยกว่าเนื่องจากหลายครั้ง เงินบาทจะกลับมาอ่อน ยกตัวอย่างเช่นณขณะนี้เนี่ยเวลาทองตลาดโลกที่ตกในรูปของ
อืม
dollar term เนี่ย
ครับ
เราเห็นได้ว่าทองอาจจะตกได้ถึง หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
อืมฮึ
แต่ในขณะที่ทองไทยเนี่ยอาจจะตกเพียงครึ่งเปอร์เซ็นต์นะน้อยกว่าเนื่องจากเงินบาทกลับมาทรงหรืออ่อนค่า
อืม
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 ดังนั้นตรงนี้เป็นส่วนที่แตกต่างระหว่างสองหน่วย แต่ว่า
อืมครับ
โดยองค์รวมแล้วทั้งสองหน่วยเนี่ย
อืม
มีทิศทางใกล้เคียงกันนะครับ แล้วก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่า
อืม ครับ
ถ้าเงินบาทจะ stable กว่าครับ
ครับครับ
อ่าเอาครับครับ
ครับถ้าถ้าอย่างนี้ดูดูดูประเมินแล้วเนี่ยหากคิดเป็นเงินบาทไทยเนี่ยโอกาสที่ทองคำจะหลุดจะหลุดหกหมื่นบาทเนี่ยครับเป็นทองคำแท่งเนี่ยมัน น่าน่าจะค่อนข้างต่ำเลยใช่ไหม
น่าจะยากน่าจะยาก
น่าจะยาก
แต่ว่าก็อย่างที่ผมเรียนแล้วว่าถ้าราคามันหลุดระดับ หกหมื่น ลงมาเนี่ยภาพรวมจะทำให้ทรงเนี่ยค่อนข้างเสียไปนะฮะในทิศทางขาลง
อืมครับ อืม
ต่อเนื่อง แต่ว่าถ้าสามารถยืนบริเวณ หกหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ถึง หกหมื่นสองพันห้าร้อย ได้เนี่ย
ครับ
เชื่อว่าราคาทองคำจะสามารถค่อยๆกลับขึ้นมาในไฮเดิมได้ไม่ยากนักครับ
อืมอืมนะฮะอันนี้ก็ก็ขึ้นอยู่กับว่า
ครับอืม
character แล้วกันนะฮะถ้าเกิดใครรับความเสี่ยงได้ดีแล้วก็เป็น real เนี่ยก็ต้องดอลลาร์ถูกไหมครับเพราะว่ามัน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 จะค่อนข้างจะ ชัดเจนไปเลยถูกป่ะฮะแต่ถ้าเกิด conservative นิดนึงอาจจะระมัดระวังก็อาจจะเป็นในแง่ของสกุลบาทอาจจะเหมาะสมกว่าประมาณนั้น
ใช่ครับอันนี้คือความแตกต่างของทั้งสองอันนะฮะ
ครับผม
ซึ่งตอนนี้ก็ก็เห็นได้ชัดครับ
อืมนะ ครับ อืมนะครับเอาละฮะคุณหมอวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณหมอครับวันนี้
ครับอืม
ยินดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณหมอกฤชรัตน์ หิรัญยศิรินะครับจากแม่ทองสุข MTS Gold นะครับก็ดูแล้ว ห้าสิบ ห้าสิบ นะเรื่องของเฟด
อืม
มันมาเออมันก็ย้อนแย้งนะคุณณชัยครับ Non-Farm Payroll เมื่อออกมาเมื่อปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโอ้โหเพิ่มขึ้นมา เอ่อสูงมากนะฮะประเมินกันไว้ที่ ห้าหมื่น แต่ออกมา สองแสน อย่างเงี้ย <laughs> เยอะนะคือถ้ามองในแง่ของสถานการณ์ปกติโอ้โหถือว่าสูงมากแต่ การจ้างงานนอกภาคภาคการการจ้างงานของภาคเอกชนกลับลดลงมันดูย้อนแย้งมันดูย้อนแย้งมันก็เลยทำให้ประเมินกันได้ยากก็เป็นที่มาว่า
ครับอืม
ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันในมุมของคุณหมอนั่นเองนะครับแต่ก็ถ้าแนะนำในเชิงของการเก็งกำไรเนี่ยอาจจะถ้าเล่นสกุลดอลลาร์เนี่ยก็อาจจะเลียวหน่อยก็คือแบบ ตรงไปตรงมานะฮะแล้วก็สะท้อนได้เร็วแต่ถ้าเกิดว่าเอ๊ะรับความเสี่ยงแบบเร็วๆไม่ไหวก็อาจจะมา ในแง่ของสกุลบาทเพราะอย่างน้อยมันมีค่าเงินที่อาจจะพอ
อืมใช่ครับ
play safe ได้บ้างนะฮะก็เล่นแบบในแง่ของการเก็งกำไรนั่นเองนะครับ
ครับ